ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอุด้งนะผมในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในอัปเดตล่าสุดของ Anime Ranger X นะผมนั่นก็คือเจ้าตัว Visual Sword Woman นะผมหรือว่า Asuna จาก Sword Art Online นั่นเองครับผม ดี ดี Shop รับ gift game pass ใหม่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow a Garden All Star Tower Defense X Anime Vanguard Anime Ranger X พร้อมขายรหัสไก่ map ต่างๆ รับฟาร์มและ เอ เอฟ เค ทุกอย่างในเกม เติม Robux แท้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลยครับผม ก็ Visual Swordsman หรือว่า Asuna นะผมก็เป็นตัวระดับ Mystic ตัวใหม่นะผมที่อัปเดตเข้ามาในอัปเดตล่าสุดของ Anime Ranger X นะครับผมก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนผมนะผมที่ให้ยืม ไอ ดี นี้มารีวิวนะครับอ่ะมาในดูส่วนของวิวกันดีกว่านะผมก็อาสึนะเนี่ยเพื่อนผมนะครับผมก็ทำ stat ไว้ประมาณนี้นะผมในส่วนของ Attack เนี่ยอ่าตีเป็นกายภาพเนาะแล้วก็ stat ที่เพื่อนผมทำไว้นะผมก็คือ สาม เอส นะสี่ช่องก็คือ Attack เอช พี ระยะแล้วก็ Speed แล้วก็เป็น O บวกตรง cooldown เป็น O ธรรมดาไม่ใช่ O บวกตรง cooldown นะผมแล้วก็เพื่อนผมก็กดเป็น buff ศูนย์จุดหนึ่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมแล้วก็อาสึนะเนี่ยสามารถหาได้จาก summon เลยนะทุกคนอ่านี่นะหาได้จากตัวตู้ summon เลยนะผมประมาณนี้นะครับส่วนอาสึนะเนี่ยไม่สามารถ evo ได้นะทุกคนอืมค่อนข้างเสียดายนะผมไม่สามารถ evo ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคอร์สกันก่อนที่ผมจะลืมนะผมอ่ะคอร์สของอาสึนะก็เป็นอย่างนี้ครับอ้าวไม่มีคอร์สเหรออุ้ยอาสึนะไม่มีคอร์สเหรอโอ้เอออาสึนะไม่มีคอร์สเฉยเลยฮะอ่ะงั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ passive ของอาสึนะกันนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างเนาะอ่ะมาครับผมมาดูกันปึ๊บโอ้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะทุกคนก็เอ่ออาจจะตัวหนังสือเยอะเฉยๆนะผมอ่ะมาดูในส่วนของ passive แรกของอาสึนะนะครับผมโอเคมา passive แรกเมื่ออาสึนะมี เอช พี น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตุยนะครับผมอาสึนะเนี่ยจะมอบ buff ให้ทุกคนดังนี้ครับผมก็คืออ่าเพิ่ม damage ให้เพื่อนๆนะผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าโอเคเพิ่ม damage ให้เพื่อนๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็การโจมตีครั้งถัดไปของพวกเขาเนี่ยนะครับผมอ๋อ skill ขออภัยทุกคนมาเป็น ability นะผมนึกว่าอันนี้ skill ครั้งถัดไปของเพื่อนๆนะครับผมจะทำ damage คูณสองนะครับผมเออโอ้อันนี้คือ buff ที่อาสึนะเมื่อเลือดต่ำกว่า สามสิบ หรือว่าตุยนะครับจะมอบ buff นี้ให้เพื่อนนะครับผมต่อมาถ้ามีซอส Visual Swordsman หรือว่าคิริโตะนะครับถ้ามีคิริโตะอยู่ในสนามเนี่ยคิริโตะจะได้รับเอ่อ damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ของคิริโตะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออโอ้เป็นแบบตัวเล่นคู่กันอยู่แล้วนะทุกคนเออแล้วก็ระยะเวลา cooldown ของอ่ามันมีสองอันเนาะแปลว่าอันบนเนี่ยน่าจะเป็นอันแรกทุกคนที่มอบให้กับทุกคนเนาะ cooldown สี่สิบห้าวิแล้วก็อันล่างน่าจะเป็นของคิริโตะนะครับผม cooldown หนึ่งร้อยห้าสิบวิแล้วก็ไม่สามารถซ้อนทับได้เนาะตัว passive นี้โอเคกันคนแบบไอ้นี่แน่เลยแบบเรียกว่าไงเสกขายเสกขายทุกคนเออน่าจะน่าจะใช่นะคิดว่าน่าจะใช่นะผมอ่ะ passive ต่อมา ก็คือเมื่อพันธมิตรใกล้เคียงนะผมทำการโจมตีปกติครบ สาม ครั้ง บนศัตรูตัวเดียวกันนะผมก็คือตีตัวเดิมครบ สาม ครั้งนั่นแหละ อาสึนะเนี่ยจะสลับตำแหน่งกับพันธมิตรคนนั้นนะผมก็คือสวิตช์นั่นเองนะผม direct switch นะในเรื่องก็คือไอ้สวิตช์นั่นแหละทุกคนอ่าสวิตช์กันนะ ซึ่งหลังจากที่สวิตช์ไปแล้วนะผมตัวอาสึนะเนี่ยอ่าจะใช้จะอะไรเนี่ย ตัวอาสึนะผมจะได้รับ skill ติดตัว unit ตัวนี้นะผมกับเป้าหมาย นะครับผมโดยที่อาสึนะเนี่ยจะได้รับความเสียหายเพิ่มก็คือได้ damage เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมจาก unit ประเภท Holy นะทุกคนอ่าแปลว่าหลังจากที่เขาสวิตช์ไปแล้วใช่ไหมทุกคน ไอตรงที่บอกว่าใช้ความความเสียหายจาก skill ติดตัวนะผมก็คือนั่นแหละน่าจะอันนี้นะทุกคนหมายถึงว่าตัวอาสึนะเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มจากอ่า unit ประเภท Holy นะผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็หลังจากที่สลับไปแล้วเนี่ย พันธมิตรที่ถูกสลับตำแหน่งนะทุกคนจะได้ damage เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ speed เพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็หากพันธมิตรที่ถูกสลับเนี่ยเป็นคิริโตะนะครับผม ก็คือถ้าตัวที่สวิตช์ไปเนี่ยเป็นคิริโตะใช่ไหม อ่าคิริโตะเนี่ยจะได้รับเพิ่มน่าจะคิริโตะนะทุกคนเออเออใช่คิริโตะเป็นเป็นฮีเนาะคิริโตะจะได้รับ damage เพิ่ม เอ้ยไม่ใช่อ๋อคิริโตะจะได้รับ crit rate เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขออภัยทุกคนอ่านผิดนิดนึงมันช่วงเช้าอ่ะเนาะเออ อ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแล้วกันในส่วนของ passive อันล่างนะผมสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งก็คือเมื่อพันธมิตรโจมตีตัวเดิมครบสามครั้งอาสึนะจะสลับตำแหน่งกับตัวนั้นนะผมและอาสึนะเนี่ยก็จะได้รับ damage เพิ่มจาก unit ที่เป็นประเภท Holy สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและถ้าตัวที่สลับไปเนี่ยเป็นคิริโตะคิริโตะเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะลืมไปพวกตัวที่ไม่ใช่คิริโตะหรือว่าอาจจะเป็นคิริโตะด้วยทุกคนตัวที่อาสึนะสลับไปเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ speed อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคิริโตะเนี่ยจะได้ crit rate เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมจากตรงนี้นะ ก็คือโดยรวมแล้วตัวเนี้ยก็คือเอาไปเล่นคู่กับคิริโตะแหละอืม ซึ่งถ้าสลับกับคิริโตะเนี่ยคิริโตะเขาจะได้ damage เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ speed ยี่สิบห้า แล้วก็ crit rate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตัวอื่นจะได้แค่ damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ speed ยี่สิบห้า นะผมอ่ะประมาณนี้ในส่วนของ passive ของอาสึนะนะผมอ่ะมาดูในส่วนของ Detail All กันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะ Detail All ของอาสึนะนะผมก็คืออาสึนะเนี่ยเป็นธาตุ Holy นะเออก็ต้องเป็นธาตุ Holy แหละถ้าพี่แกจะได้ buff จากธาตุ Holy นะทุกคนอ่ะ Ability Damage เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม base อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ Ability Cooldown อยู่ที่ สิบเจ็ด วิแล้วก็ค่าแม่นอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน cost อยู่ที่ สองพันสองร้อย เนาะแล้วก็ limit spawn อยู่ที่ สอง ตัว Set cooldown อยู่ที่ ยี่สิบห้า วิครับแล้วก็คีอ่ะไม่ใช่ Extra Stat ทุกคน crit rate อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ crit damage อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลบหลีก ยี่สิบห้า แล้วก็ต้าน skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมอ่ะ ประมาณนี้ในส่วนของ Detail All ของอาสึนะนะผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู gameplay ของตัวอาสึนะกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะแล้วทำไมหอกมันลอยอย่างนี้นะอ่ะเจอกันในเกมครับโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูตัว gameplay ของอาสึนะกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนปึ๊บผมปรับเป็นคูณหนึ่ง อ่ะแอนิเมชันมีไหมอาสึนะ ฉันขอดูแอนิเมชันของเธอหน่อยได้หรือไม่ อ้าว ไม่มีเหรอ แล้วเหาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเลเปียเธอไปไหนอะ Asuna เลเปียหาย <laughs> ทุกคน Asuna rapier หาย ทำไม rapier หายอะ เอ้ยแต่ผมเปิดไอ ไอนี่แล้วนะ ทุกคนผมเปิด ability skill นะนี่เปิดให้ดูนะ ผมเปิดแล้วจริงๆนะ อ๋อ นี่นี่นี่อ๋อ พุ่งเข้าไป อ๋อ เขาพุ่งเข้าไปแล้วก็แบบไปจิ้ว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 ทุกคน เออ โอเค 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 ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราดูกันที่ตัว stat เริ่มต้นของ Asuna ก่อนแล้วกันนะผม stat เริ่มต้นของ Asuna คือ เอช พี แปดหมื่นเก้าพัน เนาะ damage สี่หมื่นห้าพัน cooldown หนึ่งจุดเจ็ด วิ ability damage อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ability cooldown สิบเจ็ด วิ ระยะ ยี่สิบสี่ แล้วก็ speed สามจุดแปด นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดเป็นคูณสองนะ ผมขอดูตัว animation อีกทีหนึ่งเมื่อกี้เราอาจจะเห็นไม่ชัดนะทุกคน อ่ะ ดูสิ พุ่งเข้าไป ปุ๊บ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  อ่า ประมาณนี้ทุกคน ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ปรับเป็นคูณหนึ่งเหมือนเดิม มา อัพอาสึนะกันดีกว่า อาสึนะนะผม ขั้นแรกอัพอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบ เนาะ อ่ะ อัพไป ขั้นต่อไป สี่พันห้าร้อย อ่า ในการอัพขึ้นขั้นที่สามก็ได้ Star Splash นะทุกคน เออ อ่านอ่านว่า Splash ปะวะ <laughs> อ่านผิดก็ขออภัยแล้วกันนะทุกคน อ่ะ อัพไป ปุ๊บ แล้วก็เรียกออกมา ปุ๊บ ดูดิ ขอดูหน่อย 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 ไหนดูสิ โอ้ จะตีเป็นลายทุกคน แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นนะ ไหนดูดิ ขอดูแอนิเมชันหน่อย ฮะ ฮะ ใช่ปะวะทุกคน เมื่อกี้คือแอนิเมชันปะวะ เมื่อกี้ใช่ปะ เดี๋ยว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  เมื่อกี้คือใช่ปะ ทำไมผมรู้สึกว่าเมื่อกี้มันจะใช่วะ แต่ว่า rapier เธอหายนะ Asuna เธอเอาอะไรตีน่ะ ผมขอดูแอนิเมชันอีกที อ๋อ อะ แค่นี้เหรอ <laughs> เดี๋ยว ไม่เห็นเอฟเฟกต์ด้วยซ้ำ <laughs> อ่ะ โอเค ทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของแอนิเมชัน skill นี้นะ อ่ะ มาอัพกันต่อ ขั้นสี่ เจ็ดพันสองร้อยครับ อ่ะ แล้วขั้นสุดท้ายทุกคน น่าจะขั้นสุดท้ายนะ มาเชอร์อะไรเนี่ย อ่ะ ผมไม่อ่านแล้วกัน เพราะว่าถ้าอ่านน่าจะผิดอะ ดู ดูทรงแล้ว อ่ะ มันก็จะได้ไอตัวท่านี้มาทุกคน ใช้เงินหนึ่งหมื่นนะ อ่ะ ขั้นสุดท้ายจริงๆด้วย อ่ะไหนผมจะลองลบตัวนี้ แล้วก็ เสกอาสึนะออกมา มี skill กดไหม โอเค ไม่มี อ่ะ มาดูแอนิเมชันกัน ว่าจะเป็นยังไง แอนิเมชัน อ่า โอ้โห สไลด์เข้าไปจิ้มเลยนะทุกคน เออ เป็นการสไลด์เข้าไปจิ้มเนาะ ก็คือสไลด์ได้โหดมากเลยนะเมื่อกี้แบบวืดไปเลยนะทุกคน <laughs> อ่ะ มาเดี๋ยวต่อไปเรามาดูในส่วนของตัว skill คู่กับคิริโตะกันทุกคน อ่ะ มา จริงๆมันคือ skill คู่กับตัวอื่นนั่นแหละ แต่ว่าผมอยากเห็นคู่กับคิริโตะเนาะ แต่ว่าเขาจะต้องสลับกับตัวหน้าดิ เออ ต้องสลับคู่กับตัวหน้า เพราะว่าอาสึนะจะสลับกับตัวนั้นแทนนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมลองขายอาสึนะก่อน อ่ะเดี๋ยวผมลองขายอาสึนะแล้วดูนะว่า passive คิริโตะจะได้หรือเปล่านะทุกคนอ่ะลองขายดูนะปุ๊บอ่านี่ไง damage เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค โอเคเลยโอเคเลยอ่ะ มาต่อมาผมจะลองอ่ะเนี่ยนะอันนี้คิริโตะอยู่ข้างหน้าทุกคนเดี๋ยวดูดิว่าอาสึนะจะสลับกับคิริโตะไหม ดูดิอันนี้คือคีผมเอาคิริโตะอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวดูว่าอาสึนะเขาจะสลับกับคิริโตะไหม แต่มันต้องตีตัวนั้นครบสามครั้งนี่หว่าใช่ปะ แต่คิริโตะมันตีม่องไปเลยอะเออว่ะ เออว่ะใช่ทุกคน เออนั่นเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นเซเบอร์ ถ้างั้นลองเปลี่ยนเป็นเซเบอร์ดูนะทุกคนอ่ะลองเปลี่ยนเป็นเซเบอร์ดู อ่ะลองเปลี่ยนเป็นเซเบอร์ดูทุกคนอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเซเบอร์จะได้ตีครบสามครั้งหรือเปล่านะทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองดูดิว่าเขาจะสลับไปยังไงนะ ค่อนข้างยากถ้าจะถ้าจะให้เห็นอ่ะอาจจะต้องไปตีบอสแทนทุกคนทั้งนั้นอ่ะ ถ้าแบบอยากเห็นอาสึนะสลับอ่ะเนาะเอ้ยนี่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  อ่านี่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 ไงนี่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 ไงอ่าเขาจะสลับมาอย่างงี้นะทุกคนเออ อ่าโอเคโอเคโอเคอ่าอย่างน้อยเราก็ได้เห็นแล้วทุกคนเรื่องการสลับเนาะอ่ะแล้วก็โดยรวมเนี่ยอาสึนะอ่าอัพเต็มประมาณนี้ทุกคนอันนี้เวลร้อยนะทุกคน เอช พี อยู่ที่สามแสนสามผม damage อยู่ที่สองแสนหนึ่ง หนึ่งหนึ่งพันนะทุกคนสองแสนหนึ่งพันเออ cooldown อยู่ที่ สองจุดสาม วิ ability อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม นะผมก็คือหนึ่งล้าน ability cooldown สิบเจ็ด วิระยะ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ speed สี่นะครับผมแล้วก็ส่วนอ่า ตรง extra stat เหมือน crit damage จะได้เพิ่มปะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ crit damage ได้เพิ่มเนาะส่วน crit rate นี่ เหมือนจะได้เพิ่มเหมือนกันแต่ว่า จะเท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะแต่คิดว่าน่าจะได้เพิ่มนะผมตรงนี้นะ อ่ะ โดยรวมอาสึนะก็มีประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวไปตัดเข้าสู่ช่วงสรุปกันดีกว่าไปโอเคก็จบไปแล้วผมสำหรับการรีวิวตัวอาสึนะเนาะอ่ะมาเดี๋ยวผมจะสรุปในมุมมองผมให้ฟังนะผมเกี่ยวกับตัวอาสึนะเนาะ ก็ตัวอาสึนะเนี่ยโดยรวมแล้วสำหรับผมนะ ก็ถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ใช้ได้นะสำหรับผมใช้ได้ใช้ได้มันไม่ได้แย่มากแต่ผมให้อยู่ใน ระดับเดียวกับคิริโตะเลยแล้วกันอ่ะแต่ว่าถ้าสองตัวนี้เล่นคู่กันผมว่าอาจจะได้นะอืมอาจจะโอเคนะผมสำหรับการเล่นคู่กันนะของสองคนนี้นะผมเออน่าก็น่าสนใจนะสำหรับการเล่นคู่กันนะเพราะว่าเขามี passive ที่เอื้อต่อกันมากๆเลยนะตัวตัวสองตัวนี้นะผมโดยที่อาสึนะเนี่ยจะ buff คิริโตะได้ เยอะมากๆเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ heal ตัวคิริโตะหรือว่าเพิ่ม crit rate ให้คิริโตะแล้วก็เพิ่มดามง damage อะไรอย่างนี้ให้คิริโตะด้วยนะผม แต่ถามว่าเอาไปเล่นกับตัวอื่นได้ไหมเล่นกับตัวอื่นก็ได้ครับก็โอเคนะสำหรับผมเออเพราะว่าอาสึนะเขามีการที่จะเป็นแบบอ่าสลับตำแหน่งอะไรอย่างงี้เนาะโดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าอาสึนะเนี่ยเป็นอ่า sup ดี พี เอส นะครับเออเป็น sup ดี พี เอส นะเพราะว่าตัวเขาก็มี damage ด้วยแล้วก็มีการ buff ให้เพื่อนด้วยนะและส่วนมากเนี่ยอ่าเขาจะ buff ให้เพื่อนๆทั้งนั้นเลยเนาะไม่ได้ buff ให้ตัวเองเลยนะผมจะมี buff ให้ตัวเองก็แค่ตรง passive ของอันนี้นะเออเนี่ยที่เล่นกับทีมโอ Holy อ่ะแล้วจะ buff ตัวเองนะทุกคนเออ แต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยจะเป็นการ buff เพื่อนๆหมดเลย ก็โดยรวมตัวนี้ก็ผมให้เป็นอ่า sub ดี พี เอส นะผมสำหรับอาซึนะเนาะเออ ก็ใช้ได้นะสำหรับผมใช้ได้นะผมก็ อืม โดยรวมก็นั่นแหละฮะ มันจะเป็น sub ดี พี เอส มากกว่า แต่ถามว่าเอาไปเล่นเป็น ดี พี เอส จ๋าได้ไหมผมว่าไม่น่าไม่น่าจะ work เท่าไหร่ น่าจะได้แค่ sub ดี พี เอส มากกว่า ถ้าจะเล่นเป็น ดี พี เอส จ๋าต้องไปเล่นไปเล่นทีมแบบทีม Holy อะไรอย่างงี้เนาะเพื่อที่แบบ อ่าเขาได้ buff เอ่อตรงนี้นะ ซึ่งมันไม่ได้บอกนะว่าแบบ buff ตรงนี้มันได้เท่าไหร่นะ แปลว่าถ้าสมมติว่าเราเล่นทีม Holy เลยเนี่ย แปลว่าอาสึนะก็จะได้ buff เลย หก ตัวมั้ง เออ ไม่ ห้า ตัวดิ ก็คือเอา สิบห้าคูณห้าทุกคน อ่ะ น่าจะใช่นะ อันนี้จากการคาดเดาของผมเฉยๆเนาะ เออ อ่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมในส่วนของตัวอาสึนะนะผมไม่มีคอร์สด้วย เสียดายนิดนึงนะ น่าจะมีคอร์สนะผม อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างได้เลยแล้วกันนะผมว่า เอออาสึนะเป็นยังไงนะผม แต่โดยรวมแล้วก็นั่นแหละ เขาต้องเล่นคู่กับแฟนเขาอะไรครับทุกคน เออ ประมาณนี้แล้วกันนะ อ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ในส่วนของรีวิวหนึ่งนาทีก็จะตามมาทีหลังนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ